เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้า
สวัสดีครับ มาดูพระเครื่อง
ว่า
ปั้น
วันนี้นะครับเดี๋ยวดูนี่ก่อน
ฮะ
เอาปั้น
แผ่นปั๊มหลวงปู่สุขปีสองศูนย์นะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกพิธีใหญ่นะแผ่นปั๊ม มาพร้อมกรอบตั้งบูชาตั้งโต๊ะ จะเห็นไหมเดี๋ยวนี้ นี่ แผ่นปั๊มหลวงปู่สุขตั้งโต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะ หลวงพ่อเป็นพิธีใหญ่นะครับจำรายการไม่จำเกจิปลุกเสกไม่ได้ตั้งแต่ ดังๆของยุคเลยนะ ปีสองศูนย์ สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ตอนนั้นเอามาขายไปใบหนึ่งนะ
อะไรนะพี่
อันนี้ใบที่สองนะ ไม่ค่อยเจอนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบ
ได้ครับได้ครับ
ไม้สักอย่างสวยนะครับ พลาสติกแบบนี้นะฮะ เอาไป เอาสัก เอาสักสองพันบาทแล้วกัน เอาสองพันบาท ไวๆสองพันบาท ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ เนื้อชินตะกั่วไม่มีเข็ม สภาพสวย เป็นติดที่จมูกนิดเดียวนะครับ เป็นที่จมูกธรรมชาตินะครับ พระรุ่นนี้นะ จมูกส่วนมากจะแบนนะครับ ไม่มีเข็ม พระศกจุดนะครับ พิมพ์พระศกจุดไม่มีเข็ม พระศกจุดไม่มีเข็ม
ยังไงก็
องค์นี้นะครับ ขอสัก
โอ้
พันร้อยแล้วกันนะ เอาพันร้อยนะครับ สภาพสวย หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท องค์ต่อไปนะครับ
ว่า
เป็นพิมพ์ ตาตุ่มนะครับเป็นพิมพ์ตาตุ่ม
อะไรนะพี่
พิมพ์ตาตุ่มนะครับ ตรงนี้นะ ตรงเท้า เท้าซ้ายนะ จะมี เป็นตาตุ่มขึ้นมานะครับ
ผมไม่มีราคา
ก็เม็ดกลมๆเนาะ เรียกว่าตาตุ่มนะครับ พิมพ์ตาตุ่ม
ผมให้พี่มีราคา
จมูกบี้นิดเดียว
ไม่ตอนตอนนั้นผมจะ ก่อนผม
พระสวยนะครับ จมูกบี้นิดเดียวเอง
เอ้ยวันนั้นผมปีใหม่
พิมพ์ตาตุ่ม
เอ้ยวันนั้น ยังมีใจฟางอยู่เลย มีอาหารอีกไหมพี่อาหารผมหมดอีกแล้ว จริงจริง
พระสวยคมชัดนะครับ พิมพ์ตะตุ่ม
มานี่มานี่มานี่
องค์นี้นะครับเอา สองพัน บาทนะครับเอา สองพัน บาท พระสวยไม่ได้ใช้เลย
ไปฟาร์มข้าว
สองพัน บาท
ไปฟาร์มข้าวกัน ไปฟาร์มข้าวกัน
ตอนนี้ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ
ได้ยิน
พิมพ์พระศกจุด จมูกนี่นิดเดียวจริงๆนะจมูกก็นิดนิดเดียวโดนนิดเดียวเลย
ไปฟาร์มข้าวกัน เอาเตรียมอาวุธทำขวาน
พระสวย
บนได้ขวานดิ อะไรนะ
นี่ก็สวยนะครับสวยสวยงามมากจมูกเป็นนิดเดียวเลย
อะไรนะ ไม่เอาไม่เอา
นิดเดียวจริงๆ ตรงนี้ก็ สองพัน บาทนะครับ สองพันบาทพระสวย
ขายไม่ได้
เหรียญ
ขายไม่ได้ขายไม่ได้
นะครับเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับพระสวยนอนกล่องผิว
ขึ้นมา
ออกน้ำทองนะครับเนื้ออัลปาก้านะ
ได้ได้ได้ ว่าบอก
พระสวยนอนกล่อง
ว่าบอก
มีมาสองเหรียญ รับประกัน รับประกันความสวยนะครับ
ห้าพันเอาปะ
รับประกันความสวยทั้งคู่
เอาปะห้าพันห้าพัน มีอะไรในตัวมั่งเอามา เอ้ยอยากได้บัตรฟาร์มขอบัตรฟาร์มสิบสอง
พระสวยทั้งคู่ครับเอาเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับพระสวยนอนกล่อง
อยากได้บัตรฟาร์มกับไอ้ไอ้นั่น
เหรียญละแปดร้อยบาท
บัตรรีสกิน
รับประกันความสวย
มีข้าวปะ มีพิซซ่าปะเอ้ยเดี๋ยวให้พรุ่งนี้สี่สิบโอที
ผิวน้ำทองครับ
เอาปะ เออเออเออ เดี๋ยวให้พรุ่งนี้สี่สิบโอที
สวยๆเลยรับประกันความสวยองค์ละแปดร้อยบาท ปิด เน็ตก่อนเดี๋ยวคนโทรมา ต่อไปเป็น
เอาขวานพังเหล็กลงเขาอะไรนะ
รูปหล่อหลวงพ่อโตซัมปอกงนะครับรูปหล่อหลวงพ่อโตซัมปอกงพระกิ่ง
เอาเอาของมา ได้ยี่สิบโอทีอ่ะ
ผิว
อ่าอ่ากิบมากิบมาเอา
กระไหลทองนะเอาสามร้อยบาท
เอาเอาทุกอย่างที่มันกิบได้ในตัวเอามาเลย
หลวงพ่อเอมเหรียญหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่ง
อ่าฮะ
สุโขทัยนะครับ หลวงพ่อเอมคลองโป่งสุโขทัย
โอเค
พระสภาพใช้สวยๆหมื่นกว่านะครับ
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่เอาโทรศัพท์ไม่เอา
อันนี้ก็สักประมาณ สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะได้นะแต่พระยังยังชัดอยู่นะหน้าหลัง อันนี้เอาสองพันห้านะกัน สองพันห้าร้อยบาท
เปิดรับ เปิดเปิดรับของเอาโทรศัพท์ไหม
เหรียญหลวงปู่สง ปีสองศูนย์
หรือบัตรคูณสองวะ บัตรคูณสอง
วิหารหอประชุมมูล
ใช่เหรอ กดกดเปิดใช้แล้วครับ
หลวงปู่สงปีสองศูนย์สร้างวิหาร หอประชุม
มันกดเปิดใช้ปะ
เอาสามร้อยบาท
มันเปิดงี้ปกติมันเปิดไปกิฟเอา
สมเด็จ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยนะครับสมเด็จ
ไอ้บัตรคูณสองกิฟไม่ได้หรอ
หลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ปกติมันกิฟได้นะ มันมันเป็นลูกการ์ดหรือมันเป็นลูกกล่องอยู่ หืม
ดูดีๆหน้าตาติดนะสมเด็จนะด้านหน้านะครับด้านหลังหลวงพ่อมุ้ยรูปเหมือน
แล้วเขาให้ของอะไรตัง เอาไปกิฟไม่ได้หรอวะบัตรคูณสองอ่ะ อันนี้อันนี้
รูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ย
ฮะ
สมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ย
เปิดเปิด
สวยๆแพงนะครับอันนี้ก็
เปิดรับดิเปิดรับเปิดรับ
ปั๊มไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะอันนี้เอาสัก
อ้าวทำไมยังใช้โทรศัพท์ได้อยู่
เอาสักสามพันห้าแล้วกันนะสมเด็จ
อันนี้นี่
หลังรูปหลวงพ่อมุ้ย
แล้วใช้แล้วถืออะไรอยู่อ่ะ
เหรียญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
อ้าวเปิดรับของยัง
ด้านหน้าเป็นครบรอบร้อยปีเกิดหลวงพ่อปานนะวัดบางนมโค ปีหนึ่งแปดเอกราชปีหนึ่งแปด ศิษย์หลวงพ่อปานนะครับพระมหา
ว่า
วีระ
ไม่กิฟของ
เอาสี่ร้อยบาทสวยๆเลยสี่ร้อยบาท
ไม่ใช่ซื้อของในตัวมันเป็นเงินโอซี
อันนี้เป็นพระหล่อเก่านะจำชื่อไม่ได้
ซื้อของในตัวมันเป็นเงินโอซี โหลโหล บัตรคูณสองกิฟไม่ได้เหรอ มันเป็น มันมันเป็นลูกกล่องหรือว่า
พระหล่อโอ้ยพระหล่อเก่าเอาแปดร้อยแล้วกัน
ลูกการ์ดบัตรคูณสอง นะ
เนี่ยแปดร้อยบาท
ฮัลโหล
ปิดตาเนื้อผงเนี่ยปิดตาเนื้อผงแท้เลยนะไม่รู้ที่ เนื้อเก่ามาก ดูรอยบิน ปิดตาเนื้อผง เอาแปดร้อย หลวงปู่ดุล
บิดอะไรวะ
หลวงปู่ดุล
บิดอะไรบิดอะไรบิดอะไร มัน บิดอะไร
ปีสองหนึ่ง พิทักษ์สันติราษฎร์ปีสองหนึ่ง เหรียญพิทักษ์สันติราษฎร์หลวงปู่ดุลเอาห้าร้อยบาทนะ ห้าร้อยบาท <coughs> เหรียญหลวงปู่ทวด มาในซองเดิมๆ หลวงปู่ทวด รอสอสองร้อย
ได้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 
รอสอสองร้อยเหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทแล้วกัน รอสอสองร้อยหน้าหนุ่มนะครับสี่ร้อยบาท
ขึ้นมา
ปิดตาหลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรี
ต่อไป
เนื้อผง หลังสังกระจายนะครับหลังสังกระจาย เอาแปดร้อยบาท พระกุ ล้านนานะเขาเรียกว่าพระธรวดีนะครับกุล้านนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับพระกุธรวดี
ไปไปไป
อ่ะพระธรวดีกุล้านนานะครับจังหวัดเชียงใหม่
เอาได้ขนาดไหนจริงๆเรียกอะไรคู มาคูณสองก็คิดไม่ได้
อืมสวยๆขายไปพันห้านะวันนั้นอันนี้เอา เอาสักหกร้อยแล้วกัน พระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาหกร้อยบาท
อ่าอ่า
เหรียญแปดเหลี่ยมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหรียญแปดเหลี่ยมหลวงปู่แหวน แปดเหลี่ยมหลวงปู่แหวนสวยๆ แปดเหลี่ยมหลวงปู่แหวนเอาสี่ร้อยบาท
เอาได้ของกูนี่หว่า
นี่มีสองเหรียญ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเหรียญสแตมอาจารย์ฟั่นนะต่อโค้ดเนี่ย สองถึงสามพันนะต่อโค้ดเนี่ยสองถึงสามพันตรงนี้ ไม่ต่อโค้ดก็เล่นกันประมาณพันบวกลบนะครับ ตัวสอสองห้าหนึ่งแปด
อะไร โอ้มันจะเอาหก
ตรงนี้สวยมาก
ไม่เอาอะเอาเอาไปเลย
พระอยู่ในซีน
อ๋อเอาแค่บาทนี้ตะกี้นี้
เนี่ยเหรียญนี้แปดร้อยนะครับเหรียญนี้ผิวไม่สวยแต่พระแต่พระไม่ได้ใช้เหมือนกันนะอันนี้เอาเจ็ดร้อย แปดกับเจ็ดร้อย
ใช้ได้มันใช้ได้ได้
หลวงพ่อรวยไก่กระซิบเนี่ยเอาหกร้อยนะครับไก่กระซิบ
เอามามา
หกร้อยปีห้าเจ็ด
ขึ้นมาขึ้นมา
พระกิ่งไม่รู้ที่ พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่ มีอายุนะ
ไปบอลปะ
ตะไบข้างมาด้วย พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่เอาแปดร้อยแล้วกันพระเก่ามีอายุ
ไปพูดในเกมเลย
พระยี่ห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินนะครับเนื้อดิน เอาสามร้อยนะหน้าตาไม่เห็นแล้ว เอาสามร้อย หลวงพ่อผาง ปีหนึ่งสอง ไม่รู้ วัดอะไรสร้างนะครับไม่แน่ใจเลย
เรียกคู่ไง เอ้า อย่ากดเกจิอย่ากดเจ็ด
พระเนี่ยสวยมากคมชัด เอาแปดร้อยฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรนาคปกหลวงพ่อศิลป์นะผมเปิดดูแวบๆนะพระ ก่อนสองพันห้าร้อยด้วย หลัง หลังยันนะ ก่อนสองพันห้าร้อย
แล้วก็ให้เขาใส่รถติดรถ
นาคปก เอา เอาสักเจ็ดร้อยแล้วกัน
รถ
ถ้าจำไม่ผิดเรื่องน่าจะหลวงพ่อศิลป์หลวงพ่อศิลป์ คะแนนนะสมเด็จคะแนนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับทันตัว
ใช่
สมเด็จคะแนนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เอา เอาแปดร้อยแล้วกัน ชินราชเนื้อตะกั่วเก่าไม่รู้ที่
ไม่เกิน
เจาะหู
อ่าเขาก็จะขับไม่รถ
เจ้าของเจาะหู ไว้ร้อยสร้อยใช้นะครับคล้องคอ เอาห้าร้อย เนื้อตะกั่ว
เขาก็จะ
พระฤาษีหลังยันไม่รู้ที่นะครับลงรักด้วย
เขาตกใจ
พระฤาษีนะเป็นฤาษี
หวังว่าคงไม่ใช่คนรู้จักเราหรอก
หลังยันเก่า เอาห้าร้อยแล้วกัน ฤาษี พระปกปกชินเงินเลี่ยมเงินเก่านะครับ
อุ้ย รถลง เกือบละ
พระปกชินเงินเลี่ยมเงินเก่า เอาสักเจ็ดร้อยแล้วกัน หลวงปู่ทวด วัดตานีปีศูนย์ห้านะครับ หลวงปู่ทวดวัดตานีปีศูนย์ห้าหลวงปู่ทิมปลุกเสก ปีศูนย์ห้าพระเก่า ห้าเหลี่ยมเขาเรียกหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยม วัดตานี เนื้อสวยเนื้อว่าน เอาสัก ห้าเหลี่ยมเอาแปดร้อยแล้วกันนะไวๆเลย ใครสนใจนะครับใครสนใจก็ทักไลน์ <coughs> ทักไลน์นะครับไลน์มาได้ที่ แอดไลน์มาครับ A C A ค้นหาจาก ไอ ดี ก่อนนะ A C A L L V E T E นะครับอ่า แอดมาสอบถาม เช่าบูชาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ